ใครรู้บ้างคำว่าอร่อยภาษาเมียนมาพูดว่าอะไร วันนี้มาลองกินอาหารเมียนมาครั้งแรกในชีวิตเลยครับ มาดูกันว่าเป็นยังไง วันนี้อยู่ที่ร้านชเว Tea House and Noodle นะครับ อยู่ที่ชั้น1ตึกสกายไนบอกตรงว่าตื่นเต้นว่ะเพราะเพิ่งเคยกินครั้งแรก เริ่มต้นที่เมนูแรกครับโมฮิงกาครับเป็นขนมจีนเมียนมากลิ่นจะมีความเหมือนขนมจีนน้ำพริกน้ำยาบ้านเราทุกคน ใครชอบแบบชุ่มฉ่ำก็จัดหนักแบบกัดไปได้เลย มีเครื่องเคียงอะไรก็ใส่ไปบีบมะนาวเพิ่มความสดชื่นนิดหน่อยแต่ไอแผ่นๆเนี่ยอะไรไม่รู้แต่โคตรอร่อย เส้นก็คล้ายๆขนมจีนบ้านเราเลยครับ รสชาติก็จะมันๆหอมๆหน่อย เมนูนี้ข้าวฟืนอุ่น แต่กินร้อนๆนะโคตรอร่อยบอกเลยใครอยากกินก็ save คลิปนี้ไว้แล้วมาเปิดให้ที่ร้านเขาดู ตัวเส้น texture คล้ายอูด้งของญี่ปุ่น กินกับผักกาดดองที่เป็นเครื่องเคียงตัดรสกันดีจริงๆ อันนี้กันอยาก present มาก ชื่อเมนูภาษาไทยว่าข้าวหมูย่างกรอบราดซอส ทุกคนตัวซอสที่ราดอยู่มีความคล้ายข้าวหน้าไก่ของบ้านเรา ใส่ซอสพริกสูตรเด็ดของทางร้านเข้าไปหน่อยนะ เมนูนี้กันให้อร่อยเลย เกี๊ยวทอดสไตล์เมียนมาบอกเลยไม่แพ้เกี๊ยวซ่าของญี่ปุ่น คือซอสพริกของเขาใส่หอมแดงมาด้วยอ่ะมันรสชาติแบบแปลกๆ แต่อร่อยทุกคน ขอแนะนำอีกหนึ่งเมนูที่ต้องกินอาฮายะ เป็น breakfast สไตล์เมียนมา ก่อนกินเจาะไข่แดงคลุกทุกอย่างให้เข้ากันแล้วถ้ายิ่งกินกล้วยหอมด้วยคืออร่อยฟินสุด ขอล้างปากด้วยชาเมียนมา คือต้องบอกว่าหอมและเข้มข้นมาก นี่ทุกคนแก้วนี้ต้องสั่งนะ มันเป็นน้ำมะนาวที่ใส่ไข่อ่ะ กินเข้าไปแล้วสดชื่นมาก มีความเปรี้ยวจากมะนาวแล้วก็มีความนวลๆนวลๆของไข่ อยากมาก็มาง่ายมากร้านอยู่ที่ตึกสกายไนเซ็นทรัล Rama9 นั่ง MRT สายสีน้ำเงินมาลงสถานี Rama9 ทางออกที่ 1 เดินแค่ 5 นาทีเอง หรือจะขับรถมาก็สบายมากจอดรถฟรีได้ทั้ง 2 ชั่วโมง สรุปว่าคำว่าอร่อยภาษาเมียนมาพูดว่าอะไร